สวัสดีค่ะป๊อปปี้นะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะรถที่ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ว่ามีรถไถรุ่นไหนบ้างนะคะ อุปกรณ์กี่ชิ้นค่ะ ราคานะคะ ราคาเบาๆนะคะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันแรกนะคะ เป็นรุ่น Kubota นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ คันนี้ สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้เป็นตู้แอร์ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสอง ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสอง คันนี้นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้พร้อมลุยเลยนะคะ ผานเป็นผานตาช้างนะคะ ผาน ห้าใบยี่สิบสอง ผานตาช้างผานห้าใบยี่สิบสอง ใบผานก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ ยางหลังเป็นยางเดิมนะคะ ส่วนยางหน้าเป็นยางใหม่ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสอง ราคานะคะ จัดโปรจาก สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เหลือ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น อิซกิค่ะ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ อิซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานเป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ด้านหลังก็แห้งๆ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันหกร้อย ชั่วโมง จดทะเบียนปี หกสาม อุปกรณ์ สอง ชิ้นด้านหน้าผานหลัง ในราคานะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น yanmar นะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ค่ะ คันนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรง คันนี้นะคะ ก็อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสี่ คันนี้นะคะ ปรับสภาพเก็บสีให้ทั้งคันนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาปรับสภาพนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ yanmar อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้า เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ในส่วนของยางหลังนะคะ ยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ อาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานตาช้างนะคะ ผานหกใบยี่สิบสองค่ะ ใบผานก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ให้ใช้งานได้อีกยาวนาน ด้านหลังก็เก็บสวยให้นะคะ แห้งๆ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ แปดร้อย ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง yanmar อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ห้าสิบเอ็ด แรง จดทะเบียนปี หกสี่ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ราคานะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น yanmar อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ สี่เก้าสี่ ที สี่สิบเก้า แรง คันนี้นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ อ๋อ คันนี้นะคะ น่าจะมีการเก็บสีมาแล้วนะคะ ลูกค้าเดิมน่าจะเก็บสีมาแล้ว อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าห้า ยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ก็มีเก็บสีบางจุดนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ก็ยังถือว่ายังใช้งานได้ปีสองปี ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังก็ เป็นยางเดิม ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ อันนี้เป็นผานหก ด้านหลังก็แห้งๆ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ คันนี้นะคะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ สองพันหกร้อย ชั่วโมง จดทะเบียนปี ห้าห้า อุปกรณ์มี สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังในราคานะคะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สี่สิบเก้า แรง ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่นยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ คันนี้นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกห้า จดทะเบียนปี หกห้า ส่วนด้านหน้าใส่ให้ใหม่นะคะ ด้านหน้าสวยๆเลย ยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ทุกจุด ชั่วโมงการใช้งานนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ห้าสิบเอ็ด แรง จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะคะ Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสอง อุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมี สาม ชิ้นนะคะ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้สีสันเดิมๆสวยๆนะคะ เครื่องดีแกดีค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานตาช้างนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสอง ใบผานก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟนะคะ ก็ใช้งานได้ทุกจุด เบาะก็ไม่มีขาดคันนี้ เจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ เจ็ดร้อย ชั่วโมง สีสันเดิมๆ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมไม่มีแตก จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้น ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่ ราคานะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้รุ่นยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ คันนี้นะคะ ก็มีเก็บสีตรงบังโคลนซ้ายขวานะคะ นอกนั้นก็เดิมๆ คันนี้นะคะ อุปกรณ์มี สอง ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้ก็ด้านหน้าใส่ให้ใหม่นะคะ ด้านหน้ากับผานหลังใส่ให้ใหม่ สวยๆ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยางหลังถือว่ายังเหลือเยอะ ผานก็เป็นผานใหม่นะคะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ด้านหลังก็แห้งๆเช่นเดียวกันนะคะ พี ที โอ ก็ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟก็ใช้งานได้ทุกจุด หลังคาก็มีแตกจุดนี้นะคะ จุดเดียว เบาะก็ไม่มีขาด ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมง คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ราคานะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ค่ะ มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้ แม็กซี่ คันนี้นะคะ ขายตามสภาพ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้น ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ส่วนเบาะก็เป็นเบาะเดิมนะคะ คันนี้ขายตามสภาพ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ ราคานะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์มีสองชิ้นด้านหน้าผานหลัง มาดูที่คันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ คันนี้นะคะ สามสิบเก้า แรง จดทะเบียนปี ห้าห้า คันนี้นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สีสันเดิมๆ เครื่องเดิม ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถ คันนี้นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานหกใบยี่สิบสอง ใบผานก็ถือว่า ยังเหลือเยอะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้นะคะ ขายตามสภาพปี ห้าห้า ราคานะคะ สองแสนห้าพัน บาทค่ะ สองแสนห้าพัน บาท ค่ะ มาดูที่อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ เป็นรุ่น Kubota นะคะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะคะ สีสันเดิมๆ เครื่องเดิม ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลัง Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นผานห้า ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีเข้าใหม่อีกหนึ่งรายการนะคะ คันนี้ รุ่นยันมานะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด แรงนะคะ เพิ่งเข้าใหม่เลย คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสี่ คันนี้ก็สีสันเดิมๆนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ จดทะเบียนปี หกห้า ราคานะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ Kubota yanmar lski หรือว่าแม็กซี่นะคะ ลูกค้าที่ หามองรุ่นไหนนะคะ ก็เข้ามาชมได้ที่ร้านนะคะ หรือว่าทดลองขับได้ค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่นะคะ ผานบุกเบิกหรือผานขุดมัน ผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการค่ะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ร้านเราติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ ร้านเรา มีสองฝั่ง ฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิม กับฝั่งที่รีวิวนะคะ เป็นร้านใหม่ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามนะคะ โทรติดต่อโทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ